หนังสั้นเรื่อง คุณครูใจร้ายเกินไปหรือเปล่า เราก็จะเริ่มเลยนะคะ น้องไปโรงเรียนกัน ค่ะพี่ อุ้มน้องไปเลยนะครับ
งบไม่พอ
น้อง น้องตัวน้องหนักเกิน จับมือเถอะ
ตังจะหมดตูดแล้ว งบไม่พอครับเก็บตังไว้ก่อน
มาถึงโรงเรียนแล้ว
ทำยังไงดี
อุ๊ย ลืมเขียนชื่อ จะโดนครูตีไหมเนี่ย เอิม มี มีนา บอส
ไม่ชื่อเหรอ
โอเค เขียนชื่อเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้วก็ไปกันเลยครับ ครูจะดุไหมอ่ะ เพราะครูยิ่งใจร้ายอยู่ เรียนไป เรียนที่ห้องสมุด เพราะเรียนภาษาไทย เพราะเรียนภาษาไทยคาบแรกเลยนะ ครูจะดุไหมครูอยู่ห้องไหน
เออ ปรับสเปคก่อนนะครับ
อ่ะ
ตอนนี้สเปคมันกากมาก
นี่เหรอ นี่ นักเรียนทำไมมาสาย ครู ครูชื่อคนเอ๋ยใช่ไหมคะ อืม ใช่ไง ไปนั่งที่ ค่ะครู นี่ แล้ว แล้วอีกคนเอ๋อล่ะ เออลืมไป มีนักเรียนแค่นี้นี่หว่า อ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวครูจะเขียนคำก่อนนะ อ้าว คำของครูหายนะคะ โอเค นักเรียน ครูจะให้ทำการบ้าน อ่ะ ครูจะมานั่งแล้วกัน ให้นักเรียนทำอะไรก็ทำไปซะ พี่น้อง ไปส่งพี่เข้าน้ำหน่อยสิ อ้าว ทำไมพี่ไม่ไปเองล่ะพี่บอส ไปเถอะนามีนา ไปส่งพี่หน่อย ก็ได้ก็ได้ แต่ครูจะด่าเราไหมอ่ะ ไม่รู้เหมือน ไม่รู้เหมือนกันนะน้องมีนา ลองไปดูก่อน เนี่ยตามพี่มาเร็ว ครูครูคุณครูครับ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำครับ คุณครูค่ะ ขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะ รีบๆไปรีบๆมา ถ้าเกิดมาช้าจะโดนลงโทษ เฮ้ยครูด่าเราแล้ว น้องเดี๋ยวรอพี่ที่หน้าห้องน้ำชายนะ ค่ะพี่ รออยู่ตรงนี้ เสร็จแล้ว ล้างมือ น้องพี่มาแล้วไป ไปกัน เดี๋ยวครูจะด่า วิ่ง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 
เฮ้ย
แอบเข้าหลังห้องนี่แหละ มา ขอยาเข้าห้องครับปกติครูบอกให้เข้าหน้าห้องไม่ใช่เหรอ เข้าหลังห้องทำไม เอิมเอิม ฮ่า เด็กพวกนี้นี่นะ ครูให้อภัยแล้วกัน ถ้าเกิดยังทำอีกครูจะโดน ครูจะตีนักเรียนเลยนะ ครับ นี่สองคนเนี้ยชอบนั่งใกล้กันใช่ไหมนั่งคนละฝั่งเลย ครับ นี่บอลมานั่งหน้าห้องนี่ เด็กดีเลย เด็กแสบมากตัวดีเลยนะเธอนี่ ส่วนเธอยายมีนาไปนั่งหลังห้อง ไม่เอาดีกว่ามีนาไปหาครู อะไรคะครูจะให้หนูทำอะไรอีก เธอ ห้าม เธอห้ามเล่นเธอต้องฟังครูไม่ ครูจะไปดูเธออยู่นะ อย่าคิดนะว่าครูจะใจดีกับเธอ มีนา เด็กนิสัย แบบ ยิ่งโตยิ่งนิสัยเท่าพี่เธอนะ ค่ะ ทำอะไรดีคิดไม่ออกคิดไม่ออกก็หนังสือมาสิ อย่างโง่ค่ะ แล้วหนังสือผมล่ะครู หนังสือเธอเหรอ ครูจะไปรู้ได้ไง เธอเป็นคนเอาไว้เองไม่ใช่เหรอ ครูก็ผมนั่งที่เดิมแล้วแล้วผมก็ครูมาเปลี่ยนให้ผมนั่งตรงนี้ผมจะรู้เลยไหมล่ะ แล้วผมแล้วครูก็ไม่ให้ผมรู้จากที่ด้วยเนี่ย อย่าเถียงครู อ่า น่าเบื่อจังเลย อืมไปดูสิ ทำอะไรอยู่จ๊ะ อย่าแอบเอาโทรศัพท์มาเล่นล่ะ ครับ เยมีนาเอาโทรศัพท์มาเล่นหรือเปล่า ถึงเธอจะอยู่หลังห้องแต่ครูก็รู้นะ ค่ะ อ่า ถือว่าครูให้อภัย บอสไปเรียกมีนามานั่งที่ไหนก็ตามใจพวกเธอเถอะ เฮ้ยครูจะปวด ถ้าเกิดนั่งไกลครูก็ขี้เกียจเดินครูเพิ่งนึกได้ โอเค โอเคครับครู เย่ เย่มายงเย่เย่อะไรกันน่ะ ครูบอกว่าเงียบครูจะตบปากแตกเลย มีนาเร็วเร็วเร็ว มีนาวิ่งวิ่งวิ่งเรานั่งตรงไหนดีอะมีนา นั่งสองตัวนี้ละกัน พี่จะนั่งตัวนี้ โอเคมีนานั่งตัวนั้นนะ ทำอะไรดี แล้วอย่าคุยกันนะ คุยกันเดี๋ยวครูจะตีเลย ครับ ชิบหายแล้วมาโรงเรียนสายที่สุดในห้องเลยเนี่ย จะโดนครูบ่นไหมนะ แล้วครูจะลืมไหมอ่ะ เอิม ฮะมี ฮะมีเด็กคนนี้ด้วยเหรอ อืมอ๋อ ดูในคอมซิมีชื่อใครบ้าง มีนาบอสเด็กเออ โอเค อ่ะ ครบแล้วนี่ อ๋อเด็กเออจำได้แล้ว อืม แกทำไมมาสายก็ผมไปย้อมสีผมมาครับ ใครบอกให้ย้อม อืม เอ่อผมอยากย้อมไหมครับ เฮ้ยโดนตีแน่
เอาผ้าห่มขึ้นไปเอาผ้าห่มขึ้นไปอย่ามามัดกองยี่นางนึก
งั้นไปนั่งที่เลย แบบนี้ ครูจะตีผมไหมครับไม่ตีไม่ตีเพราะเธอมาสายก็ไม่เป็นไร ถึงครูให้อภัยแล้วกันเพราะเธอเป็นเด็กดี ครับเย้ฮ่าฮ่าฮ่าพวกนายไม่เป็นเด็กดีใช่ไหมพวกนายเดินด่า เฮ้ย ถามอะไรกันนักกันนะรำคาญ อ้าว ก็เราผิดอะไรอ่ะ เอาใบงานมาทำสิวะพวกเธอ นี่เด็กๆเอาใบงานมาทำ ไม่ฉันไม่อยากนั่งกับนายเด็กเออ อาพี่ทำไมเลื่อนหนูรถอ่ะ ไม่รู้พี่ก็เลื่อนรถเหมือนกันนั่นแหละ เอิ่ม ออกไปทำ เดี๋ยวนักเรียนเดี๋ยวครูมานะเดี๋ยวครูออกไป ข้างนอกแป๊บหนึ่งครับ แล้วมันเป็นอะไรเนี่ย เออ
โอ๊ยจะเป็นลม
เออ เออเออ
งอน
ดูข่าวในหนังสือดีกว่า อ้าวโทรศัพท์เด้ง ฟังเสียงแล้วกัน มีครูตายที่ชื่อว่าครูเอ๋อนะครับ ครูเอ๋อ ครูตายแล้ว
การ์ตูนวันผูกยาตังคือไปห้าสิบบาทคือเอาไปเก็บเองแล้วก็
อ่า
ถ้าเก็บได้ถ้ามันเหลือได้หมดแรงงานมากินขนมนี่ได้กินงานขนมปังเข้าใจก่อน
ซื้อขนมปังเหรอ
นั่นขนมปังที่ปิ้งเจ้าอ่ะ
ครับ
ถ้าเก็บมาได้ก็
อร่อย ละคร
มาเหลือมาได้กินเนี่ย
ละครสั้นเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณครับ เรื่องคุณครูจะใจร้ายเกินไปไหมก็บ๊ายบาย จุ๊มมัวนะครับ
อะไรวะ